ว่า ระดับ ตำรวจมาหอดบ้านแล้ว <laughs> มันก็ต้องถามเรื่องกฎหมายเนาะเพราะว่าอ่ากฎหมายนี้เราศึกษาไว้มันก็ไม่เสียหายเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า ถ้าเรารู้เรื่องข้อกฎหมายเราก็จะได้รอบคอบขึ้น แล้วก็ทำอะไรเราก็อ่าจะได้ศึกษาไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าอันนี้พ่อมาหอดแล้วพ่อบ้านนี้
พ่อ
ใน
พ่อปู่
อ่าพ่อปูพ่อปูเด้อ
จะถามว่า
<laughs> สิถามพ่อว่า สมมติว่า ก่อกับขอนี่เนาะอ่ะก่อกับขอ
กกับขอ
กอกับขออยู่กินฉันสามีภรรยา
จดทะเบียนสมรสไหม
บ่ได้จด
บ่ได้จดอยู่กินกันซื่อๆ
อยู่กินกันเป็นผัวเมียกัน
อ่า อ่า
แต่ว่าบานี้ อ่า
ขณะ
ขณะที่อ่ากอกับขออยู่ด้วยกันนี่
อ่า
การพากันสร้างกันแปลงเนาะสมมติว่านี่คือหนูกับพิรัตนี่เนาะ
อ่า อืม
หาเงินน้ำกันอ่าสร้างน้ำกันแม่นบ่แล้วทีนี้อ่าพอเลิกกันบานี้นะ
อืม
พอ
ต้องถามว่าสร้างอะไร
อ๋อ
สร้างบ้านบ่
สร้างบ้านซื้อที่สร้างบ้าน
อืม
แต่ว่ามีมีส่วนเป็นที่ของหนูอยู่แล้วจังซี่แม่นบ่
อืม
มีส่วนเป็นที่ของหนูอยู่แล้วพี่รัฐมาพี่รัฐมาซื้ออีกเฮ็ดอีกต่อไปอีก
อืมอืมอืม
สร้างขึ้นอีกบาดที่นี่ถ้าสมมุติว่าขันซุ่มหนูสองคนเลิกกันนี่กอกับขอเลิกกัน
อืม
แล้วบาดนี้ หนู บ่ได้อ่า ในระหว่างที่อยู่นำกันนี่ผัวนี่ก็เลยถามซื้อหนู
อืม
พี่รัฐถามซื้อที่นำหนูหนูก็เลยเอาขายให้ซะว่าเป็นผัว
อืม
บาดว่าถ้าเลิกกันแล้วผัวปัจจิมาขายที่หนูบัดนี้น่ะขายที่เฮือนจังสินะอันนี้หนูถามไว้เพื่อพี่รัฐเราหักหลัง
อืม การที่หนึ่งที่ดินอ่าสมมติว่าเป็นที่ดินนะเพราะว่าที่ดินเป็นอสังหาริมทรัพย์
<laughs> ค่ะพ่อ ค่ะ
ที่ดินแปลงนี้มีโฉนดหรือไม่
มีค่ะ
อ่ามีโฉนด
ค่ะ
ขณะอยู่กินฉันสามีภรรยาที่ดินแปลงนี้เป็นของใครสมมติว่าเป็นของหนู
ค่ะเป็นของหนู
อ่าเป็นของหนูมาก่อนคือได้มาจาก จากมรดกจากพ่อจากแม่จากซื้อมาแต่ก่อน
ค่ะ
อยู่กินฉันสามีภรรยาถูกไหม
ค่ะ
อ่า เวลาเวลาคนสองคนมาอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาเนี่ยถ้าถ้าแต่ละคนเนี่ยมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองมาก่อน
ค่ะ
มันจะเป็นของตัวเองอยู่อย่างนั้น
ค่ะ
อย่างเช่นว่าหนูมีที่ดินหนึ่งแปลง
ค่ะ
หนูมาอีกอยู่กินกับกับแฟนกับอยู่กินเป็นสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสที่ดินแปลงนั้นก็เป็นของหนู
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าทำมาหาได้ด้วยกันระหว่างอยู่กินฉันสามีภรรยาทรัพย์สินตรงนั้นน่ะสมมติว่าซื้อที่ดินแปลงหนึ่งระหว่างอยู่กินฉันสามีภรรยาเขาจะเรียกว่ากรรมสิทธิ์รวม
อ๋อ
เวลาเลิกกันก็ต้องแบ่งคนละครึ่ง
อ๋อ
อ่า ในกรณีที่ที่หนูถามมาว่าถ้าหนูมีที่ดินหนึ่งแปลงอยู่เป็นของหนูเอง
ค่ะ
มาแต่ต้น
ค่ะ
แล้วมาอยู่กินฉันสามีภรรยากับกับแฟน
ค่ะ
แล้วในระหว่างอยู่กินเนี่ย อ่าจะปลูกบ้งปลูกบ้านอะไรก็แล้วแต่ถ้าถ้า เป็นเป็นทรัพย์สินอย่างเช่นวัสดุก่อสร้างหลังคาเหล็กปูนอะไรพวกนี้หรือถมดินถมอะไรในที่ดินของหนูโดยหนูยินยอม
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย ไอเอกไอไอพวกวัสดุก่อสร้างพวกที่ดินพวกอะไรพวกเนี้ยมามาปลูกในที่ดินของหนูเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นกรรมสิทธิ์ของหนู
อ๋อ
อ่าเพราะว่ามาปลูกลงในที่ในอสังหาริมทรัพย์มันจะเป็นส่วนควบของอสังหาริมทรัพย์หนูจะมีกรรมสิทธิ์ในอย่างเช่นปลูกบ้านลงหนูก็จะมีสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ เป็นสิทธิ์ของหนู
ทีนี้อ่าทีนี้ทีนี้ถ้าระหว่างอยู่กินฉันสามีภรรยาเนี่ย
ค่ะ
หนูขายที่ดินแปลงนี้ให้กับสามี
ค่ะ
ขายเนี่ยคือที่ถามว่าที่ดินมีโฉนดหรือไม่ถ้ามีโฉนดการขายอสังหาริมทรัพย์คือที่ดินมีโฉนดเนี่ยต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
ค่ะ
เมื่อจดทะเบียนสมบูรณ์แล้วเนี่ยกรรมสิทธิ์มันก็จะโอนไปยังผู้ซื้อสมมติว่าเป็นสามีของหนู
อื ม
หนูก็ไม่มีสิทธิ์ในที่ดินแปลงนั้นแล้ว
โอ
อ่าไม่มีสิทธิ์อีกแล้วนะเพราะว่าเราจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แล้ว
้ ค่ะ แม่นแม่นสิเต็มใจขาย บ่เต็มใจขายก็ช่าง
เวลาขาย พนักงานที่ดินเขาจะถามว่าคุณสมัครใจทำนิติกรรมหรือไม่เขาจะเขียนว่าข้าพืเจ้าข้าพเจ้า
อ ม อ๋อ
อ่ามีความสามารถตามกฎหมาย
อืม
แล้วก็สมัครใจก็คือยินยอมผู้ซื้อยินยอมซื้อผู้ขายยินยอมขาย
อืม
เขาเวลาเขาเขียนสัญญาเขาจะเขียนว่าตกลงผู้ซื้อตกลงซื้อผู้ขายตกลงขาย
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าในใจหนูไม่อยากขาย
ค่ะ
แต่ไปเขียนว่าหนูตกลงขายเขาเรียกว่าหนูแสดงเจตนาทำนิติกรรมนะเขาเรียกว่าเจตนาลวง
อ๋อ
เป็นเจตนาลวงกฎหมายมันให้บังคับเอาตามเจตนาที่แสดงออก
อ๋อ
อ่า เพราะว่าไปแจ้งกับพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วว่า
อืมว่า
เราตกลงขายแล้วอ่า
ยินยอมขายอืม
แต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ไม่ได้ขายฉันไม่ได้มีเจตนาที่จะขายอันนั้นแสดงว่าคุณแจ้งความเท็จ
อ๋อ สวย
แจ้งความเท็จต่อพนักงานที่ดิน เป็นแบบนั้น อืม
มึงเด้อ ผัวน่ะมึงเด้อ
อ่ะ จดทะเบียนขายแล้วเรียบร้อยปุ๊บกรรมสิทธิ์มันโอน
ค่ะ
พอกรรมสิทธิ์มันโอนแล้วเนี่ยพอหนูเลิกกัน
ค่ะ
เจ้าของที่ดินที่ซื้อใหม่ก็คือสามีเก่าที่เลิกกันเขาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาที่ดินเขาจะขายก็ขาย
ค่ะ อ๋อ อืม
เขาจะปลูกบ้านก็ปลูกเขาจะขุดดินไปขายก็เรื่องของเขาเราไม่มีสิทธิ์
อืม
เป็นแบบนั้น
แล้วทีนี้ ถ้าสมมุติว่าหนูอยู่ล่ะ หนู หนูยังอยู่อยู่เนี่ย หนูยังอาศัยอยู่อยู่
อืม ยังอยู่ในที่ดินแปลงนั้นถูกไหมถามว่าจะถามว่าการที่หนูอยู่
ค่ะ ถ้า ค่ะ มันผิดไหม
อ่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งการที่เราอยู่อาศัยในในอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
มันเป็นของเรามาก่อนใช่ไหมพอเราขายให้บุคคลอื่นไปขายให้สามีเราซึ่งเลิกกันก็เป็นบุคคลอื่นตามกฎหมายถูกไหม
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ว่า ก่อนที่จะขายเราก็อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
พอขายเราก็จะอยู่ตรงนั้นถามว่าเราผิดหรือไม่
ค่ะ
อ่าถามในคดีอาญาความไอการการอยู่ในที่ดินของผู้อื่นมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งการอยู่โดยอาศัยสิทธิ์ อาศัยสิทธิ์ก็คือเขายินยอมให้อยู่อันนี้
อ๋อ
โดยความยินยอมหรืออาจจะเป็นสิทธิ์ที่อาศัยสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่อันนั้นต้องจดทะเบียน ในกรณีนี้คือเราอยู่ในที่ดินของเราอยู่ก่อนแล้ว
ค่ะ
แล้วเราขายให้คนอื่น
ค่ะ
หน้าที่ของเราคือออก
อ๋อ
จากที่ดินแปลงนั้น เว้นแต่เขาจะให้อยู่ ถ้าเขาให้อยู่ก็อยู่ด้วยความยินยอมก็คืออาศัยสิทธิ์เขา
อืม อืม
แต่ถ้าเขาบอกให้ออกเราก็ต้องออก
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าเราไม่ออกสิ
อ่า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 
นั่นแหละเขาจะฟ้องขับไล่เรา
ฮะ
เป็นความแพ่งฟ้องขับไล่ถามว่าเป็นความผิดอาญาเรื่องบุกรุกหรือไม่ไม่ใช่ เพราะในคดีอาญาบุกรุกคือต้องมีเจตนาเข้าไปถือการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นโดยเราไม่มีสิทธิ์อะไรเลย
อืม อืม
เข้าไปอยู่อยู่ดีๆนาฉันเนี่ยหรือบ้านฉันเนี่ยคุณมาอยู่โดยไม่มีสิทธิ์ อันเนี้ยเขาเรียกว่าคุณบุกรุก
อืม
แต่ถ้าคุณเคยอยู่อยู่แล้วบ้านหลังเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
พอคุณขายไปแล้วเขาให้อยู่ก็เป็นสิทธิ์ของของเจ้าของคนใหม่แต่ถ้าเขาไม่ให้อยู่เขาก็บอกให้คุณออกคุณก็หมดสิทธิ์อยู่
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าไม่เป็นความผิดอาญาแต่เป็นความผิดฐานบุกรุกในทางแพ่งก็คือเขาขับไล่เราได้ฟ้องขับไล่
อ๋อ
เป็นแบบนั้น
ถ้าสมมุติว่าไปสู้กันก็คือ
สู้กับแพ้เบิดปีแล้วครับ
แพ้เบิดปีเนาะ
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าถ้าไปคุยถ้าถ้าไปคุยกับนักกฎหมายคนอื่นที่เขาอาจจะเป็นอาชีพของเขาอย่างนี้เขาก็จะหนูสู้สู้สู้
ไม่ขาย ค่ะ อ๋อ
เพราะอะไรเพื่อเขาก็จะได้ค่าจ้าง
อืม
แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าพูดแบบตรงไปตรงมามันก็จะเป็นแบบเนี้ย
อืมสรุปสุดท้ายแล้วก็ยังแพ้อยู่ดี
ก็ต้องแพ้เขาเพราะ
อืม
ที่ดินขายให้เขาอะ
อ๋อ
เมื่อขายให้เขาไปแล้วคุณก็หมดสิทธิ์อะไม่มีสิทธิ์อะไรตรงนั้นนะ
ถึงแม้เราไปพูดว่าฉันไม่ยินยอมฉันทำท่าขายซื้อกับก็ได้
อันนั้นเจ้าก็แสดงว่าเจ้าแจ้งความเท็จกับเจ้าพนักงานที่ดินตัว
เอา
ขณะขายอะนะ
ถูกจับอีก
<laughs> เออ
เอา
มันก็จะผิดอาญาแหละแต่ในทางกฎหมายแพ่งก็เรียกว่าแสดงเจตนาลวง
อ๋อ
คือไม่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 สมัครใจทำนิติกรรมจริงๆแต่ว่าในใจคุณมีไม่คุณมาแสดงออกว่าคุณจะขายแสดงว่าคุณแสดงเจตนาลวงกฎหมายให้บังคับตามเจตนาที่แสดงออกขณะทำนิติกรรมนั้นนะ
ความรู้ใหม่ อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็คือต้องบังคับว่าคุณขาย
อื
เหมือนเดิม เป็นประมาณนั้นถามยังอีกบ่
ม พอที่จะมีแนวทางที่แบบว่า ไม่ขายได้ไหมคะแบบว่า
ซื้อคืนไง
ซื้อคืน
เออมันบอกเลิกไม่ได้เพราะว่าถ้าถ้าถ้า ถ้าขายถ้า
<chuckles> จะเอาเงินใส่เราไปซื้อ
<laughs> อืม มันมันมันถามว่า มีแนวทางจะเอาคืนได้ไหมก็ต้องซื้อคืนอย่างเดียวเพราะเราทำแสดงเจตนาขายโดยสมบูรณ์แล้ว
อืม
แต่แต่ถ้าคนขาย สมมติว่าคนขายยังเป็นผู้เยาว์สิ อ่าอายุอายุไม่ถึงยี่สิบปีไปทำนิติกรรมขายที่ดินอย่างเงี้ย
อืม
เขาเรียกว่าการแสดงเจตนาเนี่ยคือคือผู้แสดงเจตนามัน
อืม
มีความสามารถไม่สมบูรณ์ตามกฎหมาย การขาย
ผู้เยาว์ก็คือต่ำกว่าสิบแปดปี
อ่าอายุต่ำกว่ายี่สิบในทางในทางกฎหมายแพ่งอืมการขายการขายที่ดินของผู้เยาว์ตรงนั้นน่ะถือว่ามันเป็นโมฆียะ
อ๋อยี่สิบอ๋อ อืมอืม
คำว่าเป็นโมฆียะก็คืออ่านิติกรรมมันสมบูรณ์อยู่แต่ว่ามีสิทธิ์บอกล้างได้
อื
อ่า
ม
มีสิทธิ์บอกล้างได้เพราะถ้าบอกล้างปุ๊บมันก็กลับไปสู่ฐานะเดิมก็เหมือนไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นแต่ก็ต้องมีสิทธิ์บอกล้างด้วยนะอยู่ดีๆจะไปบอกล้างเฉยๆก็ไม่ได้นะต้องมีสิทธิ์ตามกฎหมายอันนี้ต้องไปดูลึกลงไปอีก
อืม อ๋อยังจะมีลึกไปอีก
<laughs> มันลึกอยู่เรื่อยๆแหละกฎหมายนะ
ลึกเรื่อยๆอืมคร่าวๆโดยคร่าวๆเนาะ
อันนี้คร่าวๆประมาณนี้ <laughs> อืม
โอ้ยไอ้รันเราเฒ่าแล้วซื้อขายตอนนี้ก็ ปิ้ว ใครข่อยบ่
ไม่ขาย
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 ฉันจะซื้อขายให้ฉันเถอะคืนนี้ <laughs> อ่
มีแต่หาตืม
สิขายจังได
า
อ้าวเข้าใจแล้วเนาะ
บ่แม่น มันบ่แม่นที่ข่อย
โอ้โมเมนที่ข่อย
ทีม
<laughs> ข่อยขายบ่ได้
โอเคนะครับ
อืม
อันนี้คือ
ขอบคุณนะครับ
อ่า
ขอบคุณพ่อนะคะ
ครับ
พ่อปู
นี่
เป็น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 ข้อกฎหมายแต่ว่าถามถามว่าละเอียดชัดเจนมากไหมผมจบกฎหมายตั้งแต่ปีสี่ห้า
พ่อปู อ่า
ลืมไปพอสมควรแล้วแหละแต่ว่าก็พออธิบายได้อยู่
อันนี้พอคร่าวๆเป็น
แต่ว่าเออพอคร่าวๆเป็นแนวทางแต่ว่าอ่า
เป็นแนวทางสำหรับใครที่อยู่ร่วมกันฉันสามีหรือว่าผู้ใดที่อ่าอยากรู้ของกฎหมายแบบคร่าวๆเนาะป้องกันเจ้าของไว้อย่างน้อยเรารู้คร่าวๆเราก็ป้องกันตัวเองไว้อะนะคะพี่น้องคะอันนี้คือความอยากรู้เนาะจุนนี่กับบริเรียนกฎหมายจุนนี่เรียนคู่มากกับอยากรู้พอดีพอพอปูเป็นตำรวจเพิ่นกะเลยเว้าสู่ฟังนะคะ
อืม อืม คร่าว
บ๊ายบายพอแล้วค่ะ
โอเคนะครับ